วัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันในที่ 10 จ้ะพี่น้อง พฤษภาคม 68 เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าป่าแม่นพี่น้อง มื้อวานก็เข้าคือกันแหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่ได้ลงคลิปเนาะ บ่ได้เห็ดจ้ะพี่น้อง ไปไกลโพด ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเลาะแถวภูพระลานสูงนี่แหละจ้ะ โชคสิหมานก็จะมาลุ้นนำกันจ้า ไป แดงหลังแตก อู้ ดอกงามอยู่เด้ล่ะ ดอกนี้คือสวยเด้อจ้ะ แกงแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงหลังแตก เอา ผึ้งแดงน้อยจ้ะพี่น้อง สมชื่อแฮง ดอกน้อยแฮง มันบ่สมบูรณ์ <laughs> นี่ดอกนี้น้อยหนึ่ง ดอกน้อยก็เอา แต่ดอกมันบ่มี หายาก หามื้อแรกมันได้อยู่ โอ้ย มันก็ดอกน้อยแฮงแท้
เพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วเด้
เออ มันบ่สมบูรณ์เด้พี่น้องนี่ แต่เบิ่งดินเด้มันแห้งๆ เอาเก็บไปก่อน หารอฝนเถอะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอิหยังขาว
ดอกน้อยอีหลี นาแลจ้ะ แมงก็จะกินแน่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็ดมันอึดนะ แมงก็เลยกิน ไม่เห็ดบ่หลาย อ่ะ เห็นบ่ แมงกิน โอ้ย ตัวนี้บ่ได้ดอกเนาะ นี่ โอ้ย แมงกินเบิด ไปเอาอยู่ลุ่ม อยู่ลุ่มดอกงามอยู่ มาแถวน้ำฮองจ้ะ มันนอนก็ออกอยู่ หันออกบ่หลาย เป็นเห็ดหน้าแล้งคือเก่าจ้ะ หมู่เดียวกันนะจ้ะ โอ้ย นี่ ไฟแนงดอกความงามเลย ออกหน่อยเนาะ ธรรมดาออกเป็นหมู่ใหญ่แล้วนี่เห็ดอันนี้ นี่ดอกนี้งามพี่ เห็ดถ่านจ้ะ นี่สิเด้อพี่น้อง นี่เปื่อย ได้บ่ตัวนี้ โอ้ บ่ได้เลย หาเลือกเอาจ้ะ มันบ่ทันได้เฒ่าดอก แต่ว่ามันแมงเจาะก่อนนะ นี่ก็ค่ะ ตัวนี้ได้อยู่ เบิ่งก่อน เฮ็ดทานกับหมู่บ่ใหญ่ปานใด
บ่ได้
บ่ได้
บ่เป็นตาได้
บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย
มันขึ้นราบ่
มันขึ้นราเบิด ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ ดอกงามอยู่นะ ดอกสิได้บ่ โอ้
โอ้ บ่ได้เด้อ
บ่ได้ บ่ได้ ดอกนี้ บ่ได้ บ่ได้พอดอกพี่น้องเอ้ย สิได้เนาะ แดงหลังแตกจ้ะ ดอกว่าสมบูรณ์ ฝนมาถึงมัน รอฝนอีกกันพี่น้อง ดอกนี้งามอยู่นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็ดมันปูจ้ะ ออกดอกเดียว เห็ดนาแดงจ้ะ นี่ก็ต้นขอหลออยู่ ทานกับเฒ่าสิเบิดพี่น้อง มันเฒ่าไวมัน เฮ็ดหยังอ่ะ
เปื่อยมันถือขึ้นเด้อ นี่ถึงมันก็เฮ็ดอะไรนะ
หน้าแดง
มันเปื่อยเลย มันเปื่อยเลย มันเฒ่าแล้วมันเปื่อยเลย โอ้ มาสา
นี่เด้อ เห็ดม่วง มันเปื่อย เห็ดหน้าแดงจ้ะ
คือไก่บ่ตองหุ่มบ่ตอง
แม่นบ่นี่ นี่ก็แม่นตัวนี้ มันเฒ่าก็มี เห็ดแห้งบ่ได้นะ เห็ดชนิดนี้ มันผุยไว้
นี่ได้บ่ ดอกนี้
โอ้ ตัวนี้บ่ได้ดอกนี้เนาะ เปื่อย อู้ มันเปื่อยถึงเบิดหลายตัวนี้ บ่ นี่ก็ ตัวนี้ดอกแข็งงามอยู่ โอ้ พี่เขาเดี๋ยวนะ พี่ ขอเป็นหมูนี่ค่ะ อู้ขายาวแฮง เห็ดหน้าแดง ขายาวเห็ดทุ่งวังเลย เนี่ย
จักแห้งบ่ได้
เฮ็ดแห้งบ่ได้ ให้ค่อยๆ
คือจังเบียหน่อยมัน เออ เห็ดอันนี้นี่ปกติมันออกหลายเด้ นี่เด้แม่
เติมน้ำร้อนลวกให้มันอ่อน แล้วก็แช่น้ำเกลือ เห็ดบักอื้อจ้ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง เห็ดดอกบักอื้อ นี่เด้ดอกนึง ดอกนี้มันแตก เห็ดแหลงจ้ะ มันเถาเนาะ ทานหน่อยจ้ะ โอ้ย ดอกแข็งดี
บ่เคยเฒ่าเนาะแม่
ทานใหญ่เห็นเถา นั่งดอกน้อยๆเลย แกงเสียคือกันจ้ะ ให้ทานหน่อย โอ้ย เป็นหมู่ ออกหมู่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ธรรมดานี่หมู่หนึ่งสิเป็นตาพุ่นเด้อค่ะ
อุ้ย หลายกว่ากะตาพุ่น เพิ่นออก เฮ็ดทานหน่อยออกหลายเนาะแม่เนาะ
โอ้ หลุดมือ
นี่คือจะมีดอกนี่นะ บ่ทันเฒ่าพออันดอกมันเลยเนาะ
แม่น ปลาหน้าสิไว้กะกำลังออกเด้อพี่น้อง
รอฝนก่อนเนาะ
ต้องรอฝนจ้ะ มันก็ออกบ่ทันหลายปานใด พอได้เก็บได้แกงนี่ล่ะ ผู้ใดมาก็ได้อยู่ ได้เห็ด แต่ปะพี่เห็ดนี่ล่ะ เห็ดดินเห็ดหยังนี่ล่ะ เห็ดเผิงแน่น้อยหนึ่ง อู้ ดอกงามเนาะ
ดอกงาม ดอกทองขาวสุอันนี่
หาเบิ่งอีกก็เห็นอีกจ้ะ ออกห่างๆกันเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะหาอยู่จ้ะ เห็ดดอกจังซี่ มันพอเอาไปแกงอยู่ หรือคัก
ท้องขาวชมพูเนาะ
ท้องขาวชมพูนี่ ข้างล่างดอกบ่งมปานใดดอก แต่ว่าสีทองขาวอยู่ดอกเบิ่ง
ท้องขาวอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่ง น่ะ
ได้บ่นี่ ดอกเถาหมู่กว่าหมู่มัน
ดอกเพื่อนมัน น้องท้องขาวอยู่เลย ตัวนี้ทองเหลืองจ้ะ สิดินี่ก็เสียงแซวกันจ้ะพี่น้อง มันเป็นเหงาเลย คุณ นี่บัง เป็นไง แกงแซ่บ ก้านนี่ก็ได้ ไปอีกแล้ว ไก่กันนี่จ้ะ เห็นดอกบ่สูงเนาะ
บ่คือบางหันเนาะบ่บางหันงาม
ตอนนี้เฮ็ดทานอันนี้มันเฒ่า
ทานไง
นี่ดิ
เปิดเบิ่ง
โอ้มันดอกบ่ใหญ่ นี่ดิแม่นมัน ดอกบ่อันบ่สูงนะ ดอกเตี้ย มันคืออยู่ต่ำ แดงจ้ะ
ถ้ามีฝนนี่ เกิดได้นี่เนาะ
สองงามกว่านี้ โอ้คนเหยียบ
คนเหยียบตัวนี้
จนเหยียบ
จนแตก
แกงแซ่บเด้อเห็ดผึ้งแดงตั้งแต่
อิหยังมีอยู่บ่
โอ้บ่ได้หัดคางหยาจ้ะ สามดอก โอ้ยฝนตกมาก็สิไข่กว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ยตกตั้งแต่โดนพุ่น ให้เป็นอาทิตย์ละ งามจ้ะ ทานใหญ่ด้วยนี่
ยังขาวอยู่
ของงามด้วย โอ้งามอยู่เนาะ
งามอยู่จ้ะ
ตัวนี้เฮ็ดทานใหญ่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ
ยังท้องขาวอยู่เนาะ
ความซุ่มบ่พอจ้ะพี่น้อง
ออกเป็นเพิ่งๆเนาะ
ความซุ่มบ่พอ ท้องขาวจนเพิ่มเลยตัวนี้บ่ได้หรอกนะค่ะ มันเฒ่า นี่หน้าแดงจ้ะ เป็นดอกดื้อจ้ะ แกงเสียบกันจ้ะเห็ดชนิดนี้ หน้าแดงจ้ะ เดี๋ยวละเห็นดอก เห็ดทานเลือดจ้ะ ทานเลือดหน่อยนะพี่น้อง อุ้ยดอกแข็งดีเลยนะน่ะ
เลือกเอาไหม
ทานเลือด
เอาเปล่า บ่เอาดอก
บ่เอากัน เอาไปกัน นี่เป็นดีอยู่เนาะ เออ เก็บเห็ดก่อน
เป็นเผิงอยู่
อ่ะ บ่ได้ตัวนี้
ขามันเต็มตัน
ขามันจะอ่อน
อะไรนะ
เป็นบ่ได้ เลือกเอาเลยพี่น้องมันเถาะ ยังมาเห็นตอนนี้
แล้วก่อนมันก็มีจ้ะ
นี่ดิ ไหนบ่ได้
นี่เลย
ไม่ได้อยู่ได้หรอ หามันบ่ได้ ที่แบบมันเป็นเลือดออกเลยพี่น้อง หน่อยหน่อยเลือดนะ ความหน่อยเลือด แล้วน่ะ เป็นมืออยู่ บ่ได้แล้วกัน
กินคือก็กินบ่
กินคือกิน อู้ออกหลายแห่งเลย
ตัวนี้เป็นแต่ใดอยู่ขามันใหญ่โอ้บ่ได้
บ่ได้
เก็บไว้
ออกเป็นเพิ่งๆมันเขาเนาะ
แม่นจ้ะ
หมกจ้องเลยหมกจ้องกับบ้านถิ่นเซลเด้อ คนบ่เห็น อู้ดอกนี่แข็งดีแฮะ บ่หมานบ่มื้อใดบ่เตรียมพร้อม เอากระตามมาหน่วยเดียวมันหมานเลยพี่น้อง อันนี้บ่ได้ดอก
บ่ได้
เยอะแล้วบ่ เฮ็ดหน้าแดง
ไก่บ่แม่นเลยวะ มันขึ้นหลาบ่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ขามันขาวอยู่
ได้อยู่ เฮ็ดหน้าเหละจ้ะ นี่จะเป็นแหล่แผลพี่น้อง แหล่งามเลยนี่
ดอก ก็จังได๋นี่
ได้อยู่จัง โอ้มันเฒ่าถิ่มเนาะ นี่ก็ได้บ่ได้มัน เป็นเขาจ้ะ
โอ้ยขา
โอ้ย เขาทองเหลือง งามแฮะ โอ้ยเห็ดของผ่าน เฮ็ดเป็นเลือดจ้ะ โอ้ เอาไฟก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> ตายไฟว่าซั่นเก็บเอาไฟก่อน
เอาบ่ถึง
สูงนี่นี่
โอ้ยก็สูงเลย
สูงสูง
ตัวมันสูงสูงมันอัน
พูน พูนอยู่ในหยอดพุ่นพี่น้องโอ้ยสูงแห้งอะตัวนี้
ฝนกำลังสิมา
บ่ดอก
มันสูงแห้งแล้วเนาะ
สูงแห้งแล้ว
แดงน้องแต่จ้ะ
นี่ดอกนึง
ไป อู้ดอกหงงามแห้งน่ะ
ห้ามแห้งบ่
เออใช่ค่ะ
เอ๊ะให้เบิ่งก่อน
ที่ไหน
เอาไป
โอ้ยเนาะ
ดอกนี่พี่น้อง
โอ้ขา
ยังบ่ทันสุดยอดความงามนี่ยังใหญ่ขึ้นไปอีกเด้นี่เนาะ
นี่ดอกนึงดอกนึงดอกนึงงามแท้
คนเด็ก บ่
มาพี่มาพี่ ใช่ใช่ ก็ของแดงแล้วแต่เนี่ย
โอ้
ก็สีขัน
บ่แม่นบ่แม่น
ไหน
เฮ็ดถึงแต่ เออ
ตรงนี้ก็เอาสิ
ถึงแต่บ่แม่นเฮ็ดถึงอันนี้น่ะ
เก็บเลย
แต่ก็
เออดอกงามเหมือนกันพี่
เป็นได้อยู่เฮ็ดอัน
ดอกงามจ้ะ
โอ้
อุ้ย คือคักแท้
เฮ็ดยังล่ะ
เพิ่งแต่ดอกแบบงาม
พูน
กลับไปเฮ็ดแม่เคียงเฮ็ดผงแดงรังแตกกินเด้อ อยากเว้ย มันแซ่บได้เฮ็ดอัน
แซ่บกรอบ มันออกพันหมูใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะฝนบ่ทันพอเนาะแม่ ว่ามันดินมันก็ยังแห้งๆอยู่
โอ้โห บริตัดขาหยางกันให้กรอบ โอ้ยเลยจ้ะพี่น้อง ผึ้งแดงตั้งแต่
อู้ดอกมันเถาที่ใหญ่คักใหญ่แน่สิ
ส่วนดอกมันดอกทวนมันเนาะ
เอาบ่นี่ไง
เบิ่งเบิ่งก่อนอู้ย
มันได้
ขึ้นล่ามันขึ้นล่าเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งกัน อุ้ย
นี่ถ้ามันใหญ่มันสิดอก ดอกมันบานใหญ่เลย
แกงได้ได้นี่แต่ว่าเขาบ่เอาเนาะ บ่เอาดอก อู้ดอกใหญ่แห้ง
มันหวานหนังว่ะเข็ดอันนี้ อู้ขาตัวนี้
มันที่เคยออกก็บ่ทันออกปานใดเด้อพี่น้อง นี่ดอกนึง อันเลือดจ้ะ นี่ผึ้งแดงจ้ะ มันแตกจ้ะ อู้กีมหน่อยมันเนาะ ฝนตกมานี่ไม่ความใหญ่นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่ผึ้งแดงตั้งแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยแมวกินดอกมัน ดูนะอุ้ย ตั้งดอกที่ถึง
ไปเนี่ย
ไปทางคนแล้วแม่ไป ดอกหนึ่ง แดงๆหน่อยจ้ะ ดอกหน่อยดอกจิตเลย ออกบ่สุเฮ็ดแต่ว่าออกบ่หลาย เห็ดเผิ้งดำจ้ะ โอ้ย ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงจ้ะพี่น้อง เผิ้งแดงหลังแตก กำลังออก ออกบ่หลายดอกเนาะ มาสรุปยอดเห็ดจ้า ได้เห็ดเผิ้งแดงเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดดินแน่ เห็ดถ่านแน่นะจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงก็สิได้มาแกงหนึ่งนี่แหละพี่น้อง แต่เห็ดก็บ่ทันหลายเนาะจ้ะ ดินก็มันก็แห้ง ฝนบ่พอจ้ะพี่น้อง ก็พอได้เก็บได้เล็มนี่ พอได้แกงนี่ล่ะ ก็พอได้มาทักทายพี่น้องนะจ้ะ ก็คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า